สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ หนึ่ง เดือนสิงหาคมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะฮะอยากจะตามหาในส่วนของบริการ Signal นะครับนักลงทุนดูรายละเอียดตรงแคปชั่นด้านล่างนะผมได้ให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้แล้วนะครับเป็น ไลน์ ไอ ดี ตัวใหม่ใครสนใจก็ขอเรียนเชิญครับ วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ WeTrade In Trust WeTrade นะครับนักลงทุนครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นใหม่เช่นเดียวกันครับนักลงทุนเป็น free swap ทองคำกับ Silver ทุกประเภทบัญชีเลยทีเดียว ต่อมาครับ เอฟ เอ็กซ์ Pro ครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกในวันนี้ได้แล้ว เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Forex for you ครับนักลงทุนครับกับในส่วนของตัวโปรโมชั่นใหม่เช่นเดียวกันนะครับเทรดดีมีรางวัลลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ใครสนใจอย่าพลาดนะ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ
เป็นข่าวของทางประเทศจีนนะครับเหมือนที่ใครหลายๆคนได้ยินกันมาในช่วงนี้แล้วก็เกิดคำถามเยอะแยะมากมายเลยต่อในส่วนของตัวเศรษฐกิจจีนนะครับอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจะมีปัญหามีประเด็นอะไรหรือเปล่าเรามาดูกันครับ อย่างที่เราทราบกันครับว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการเติบโตของเศรษฐกิจก็อยู่ในระดับที่สูงกว่า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยได้ทำให้หลายคนเรียกเศรษฐกิจจีนว่าเป็นการเติบโตอันแสนมหัศจรรย์และก็ส่งผลทำให้ตลาดทุนของประเทศจีนมีเม็ดเงินลงทุนจากนักทุนทั่วโลกหลั่งไหลเข้าเป็นจำนวนมากแต่หลังจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับที่ประเทศจีนเนี่ยเกิดปัญหาการพัฒนาเศรษฐกิจทั้งจากนโยบายของสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนที่นำมาใช้ก็คือโควิด zero คือทำให้ภาคการผลิตเนี่ยชะงักไปเลยเกิดมาตรการปราบปรามภาคธุรกิจต่างๆตั้งแต่ ไอ ที ไปจนถึงการศึกษานอกจากนี้นะครับยังรวมไปถึงภาคส่วนสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจจีนเติบโตมาเป็นระยะเวลานานนั่นก็คือภาคอสังหาริมทรัพย์ข้อมูลหลายแห่งประเมินว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ยอาจจะใหญ่ได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจจีนก็ยังโดนนะครับรัฐบาลจัดระเบียบไปด้วยส่งผลให้เกิดปัญหาตามมานะครับนักทุนในบทความนี้เราจะมาดูกันว่าปัจจัยทั้งสามเรื่องนี้อาจจะเป็นความเสี่ยงสำคัญและต้องจับตามองว่าวิกฤตเหล่านี้จะลุกลามจนทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินของจีนได้หรือไม่ ข้อที่หนึ่งครับธนาคารจีนเบี้ยวไม่ให้ถอนเงินวิกฤตเริ่มมาตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาก่อนจะลามกลายมาเป็นวิกฤตจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือธนาคารในมณฑลเหอหนานหกแห่งไม่สามารถให้ลูกค้าของตนเนี่ยถอนเงินออกมาได้ทำให้ประชาชนแสดงความไม่พอใจและถึงขั้นจัดตั้งเป็นม็อบย่อยๆเพื่อจะทำการเรียกร้องว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเจ้าของบัญชีแล้วก็พวกเขาควรจะถอนเงินออกมาได้ สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น นะครับได้สัมภาษณ์ผู้ประกอบการในประเทศจีนนะครับรายหนึ่งมีนามว่าปีเตอร์เป็นนามสมมุติ โดยเขานั้นนะครับได้ฝากเงินสูงถึง หก ล้านดอลลาร์สหรัฐในธนาคารเหล่านี้ ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาเขาเองเนี่ยยังไม่สามารถถอนเงินออกมาได้เลยปกติแล้วธนาคารท้องถิ่นเนี่ยมักจะได้รับอนุญาตให้รับฝากเงินจากลูกค้าในพื้นที่ของตัวเองเท่านั้น อย่างไรก็ดีธนาคารหลายแห่งมักจะอาศัยช่องโหว่ในการดึงเงินจากลูกค้าที่อยู่นอกพื้นที่ให้นำเข้ามาฝากด้วยเช่น การชักชวนให้ลงทุนโดยให้ดอกเบี้ยสูงผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ทำให้หลายคนเนี่ยนำเงินมาฝากในธนาคารท้องถิ่นห่างไกลเหล่านี้ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงแน่นอนครับกรณีของปีเตอร์เองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหตุการณ์ดังกล่าวมีเหตุสำคัญมาจากการที่ธนาคารท้องถิ่นในประเทศจีนต้องการระดมเงินฝากเพื่อจะนำเงินไปปล่อยกู้ให้กับธุรกิจในท้องถิ่นที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้สูงกว่า ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือธุรกิจท้องถิ่นนะฮะที่มากู้เงินจากธนาคารท้องถิ่นเหล่านั้นก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนอกจากนี้ปัญหาใหญ่ของธนาคารท้องถิ่นจีนเนี่ยยังมีเรื่องของการบริหารงานที่ผิดพลาดบ่อยครั้ง การปล่อยกู้ให้กับบริษัทที่มีความเสี่ยงด้านการเงินสูง หรือแม้แต่การปล่อยกู้ให้กับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนั้น ส่งผลให้เงินฝากของประชาชนเหล่านั้นเกิดความเสียหายได้ทันที ข้อที่สองครับ วิกฤตประชาชนเริ่มหยุดผ่อนบ้าน อ้าว ไม่จ่ายกันซะแล้วเหรอนาทีนี้ไม่ใช่แค่กรณีธนาคารเบี้ยวไม่ให้ประชาชนถอนเงินเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าเหตุการณ์ล่าสุดที่สร้างความปวดหัวให้กับรัฐบาลจีนก็คือเรื่องของการเบี้ยวของประชาชนบางส่วนที่เริ่มหยุดผ่อนบ้าน ข้อมูลจากบลูมเบิร์กระบุว่าประชาชนจำนวนน้อย ขออภัยครับจำนวนไม่น้อยเลยที่จะเริ่มหยุดจ่ายค่าผ่อนบ้านมากกว่า หนึ่งร้อย โครงการตามเมืองต่างๆ มากกว่า ห้าสิบ เมืองทั่วประเทศจีนโดยคาดว่ามูลค่าสินเชื่อบ้านที่ประชาชนหยุดจ่ายนั้นจะสูงถึง สอง ล้านล้านหยวน จากปริมาณสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศจีนที่ใหญ่ถึง สี่สิบหก ล้านล้านหยวน ปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งนะครับมาจากการที่รัฐบาลจีนเนี่ยได้เข้ามาปราบปรามแล้วก็จัดระเบียบภาคอสังหาริมทรัพย์ในช่วงปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาส่งผลให้บริษัทผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของจีนไม่สามารถที่จะระดมทุนนำมาใช้เป็นค่าก่อสร้างในโครงการให้แล้วเสร็จได้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์จีนหลายรายยังคงประสบปัญหาขาดสภาพคล่องอย่างหนักส่งผลให้ประชาชนควรได้อสังหาริมทรัพย์เองนั้นกลับได้ห้องหรือว่าบ้านที่ยังไม่เสร็จแต่ประชาชนเหล่านี้กลับยังต้องผ่อนอสังหาริมทรัพย์ต่อไปเรื่อยๆครับ ตัวสุดท้ายครับคือวิกฤตเอเวอร์แกรนด์กลับมาหลอกหลอนอีกครั้งหนึ่งยังไม่จบเหมือนกันนะนักลงทุนตัวนี้หลังจากเรื่องราวของบริษัทอสังหาริมทรัพย์อย่างเอเวอร์แกรนด์นะครับกับหนี้มหึมากว่า สามแสนล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยราวประมาณ สิบเอ็ด ล้านล้านบาททำให้นักวิเคราะห์หลายคนกังวลว่าวิกฤตของบริษัทที่มีหนี้มหาศาลรายนี้อาจจะส่งผลทำให้เศรษฐกิจจีนนั้นถึงขั้นหายนะได้เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาบริษัทได้ประสบกับปัญหาขาดสภาพคล่องอย่างหนักบริษัทเบี้ยวหนี้ไม่จ่ายดอกเบี้ยให้กับนักทุนต่างชาติเป็นหลักพันล้านดอลลาร์แม้ว่าทางการจีนจะมีความพยายามในการแก้ไขสภาพคล่องโดยให้ซัพพลายเออร์ของบริษัทอสังหานะครับรายนี้เนี่ยได้รับเงินจากการพัฒนาโครงการผ่านสถาบันการเงินต่างๆเพื่อจะทำให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่มากไปกว่านี้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับทางบริษัท Evergrande ก็ได้แจ้งนะครับว่าบริษัทเนี่ยได้พบความไม่ชอบมาพากลของเงินกู้ค้ำประกันของ Evergrande Property Services ซึ่งเป็นบริษัทลูกมูลค่า หนึ่งจุดสามสี่ หมื่นล้านหยวน เป็นหลักประกันสำหรับบุคคลภายนอกในการขอสินเชื่อของธนาคาร ผู้กู้ยืมบางรายไม่สามารถชำระหนี้คืนให้กับธนาคารได้นั้นกลับมีการยักย้ายถ่ายเทเงินก้อนดังกล่าวกลับไปที่ Evergrande บริษัทแม่ครับนี่คือสามสถานการณ์นะครับทุนที่เราจะต้องจับตาดูในประเทศจีนนะครับทุกท่าน ขอบคุณมากครับ